สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกคนนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับสัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะจะเจอครูอีท
สวัสดีค่ะครูชื่อครูพี่นีนะคะ สวัสดีค่ะครูพี่นัทนะคะ
ค่ะ คุณครูทั้ง3คนนะคะครู2คนเขาก็จะมาช่วยคุณครูสอนในวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภทนะคะ ก่อนอื่นเราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆคะเรามาพูดคำคล้องจองสัตว์เลี้ยงกันนะคะ เด็กๆพูดตามครูนะคะ สัตว์เลี้ยงเลี้ยงดูเล่น ที่ฉันเห็นมีเลี้ยงหมา เลี้ยงนก เสียงแจ้วแจ้วแล้วเลี้ยงปลาหมาเฝ้าบ้าน งัวหมูและเป็ดไก่เลี้ยงเอาไว้เป็นอาหาร สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งาน มีช้างม้าลางัวควายค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ของสัตว์แต่ละประเภทนะคะจะมีอยู่10ประเภทด้วยกันดังนี้ 1. แบบเป็นกรงนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับนกนะคะนกที่อยู่อาศัยของนกคือจะอยู่ในกรงหรืออยู่ในโพรงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสุนัขนะคะ ที่อยู่ของสุนัขคือจะอยู่ในบ้านกับคนหรืออยู่ในบ้านของสุนัขเองนะคะ หรืออยู่ในกรงของสุนัขนะคะ ต่อไปเป็นแมวนะคะ ที่อยู่ของแมวก็คือแมวจะอยู่ในบ้านกับคน หรือบางครั้งแมวก็จะอยู่ในกรงด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ประเภทที่2นะคะ ก็จะเป็นโพรงนะคะ โพรงก็คือจะมีสัตว์เกี่ยวกับกระต่ายและกระรอกนะคะ ก็จะอยู่ในกรงหรือในโพรงนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นประเภทที่3นะคะ จะเป็นบ่อแม่น้ำทะเลนะคะ ปลาที่อาศัยอยู่ในทะเล เช่นปลาการ์ตูนนะคะ ปลาฉลามหรือปลาต่างๆนะคะ หรือจะเป็นประเภทพวกหอยก็ได้นะคะ กุ้งหอยปูปลานะคะ ปลาที่อาศัยอยู่ในบ่อนะคะ อาจจะเป็นปลาคาร์ฟนะคะ ที่คนนิยมกันนะคะ ต่อไป จะเป็นประเภทที่3เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำนะคะ ส่วนมากจะเป็นทางภาคอีสานนะคะ ก็จะมีแม่น้ำอยู่มากนะคะต่อไปก็จะเป็นประเภทที่4นะคะ คอกหรือเล้านะคะ ก็คือเล้าไก่เล้าหมู เล้าเป็ดนะคะ เด็กๆอาจจะไม่ค่อยจะเคยเห็นนะคะ เพราะว่ามันจะออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆอยู่ในเมืองอาจจะไม่ค่อยเห็น แต่ครูก็จะนำภาพมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เช่นเล้าไก่ลักษณะเป็นอย่างไร เล้าหมูลักษณะเป็นอย่างไร เล้าเป็ดลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคอกงัวนะคะ คอกม้านะคะ ส่วนมากก็จะเลี้ยงไว้ในที่ร่มนะคะ จะไม่ออกเข้าไปข้างนอกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคอกแกะนะคะ แกะส่วนมากจะเป็นทางภาคใต้ หรืออาจจะเป็นทางภาคเหนือนะคะ ที่จะเลี้ยงแกะกันอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็มาเข้าสู่ช่วงหนูน้อยหัดคัดลายมือกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาคัดลายมือ 2 ตัวด้วยกันก็คือ ยอยักษ์และรอเรือนั่นเองค่ะ โดยที่เด็กๆคัดลายมือจากตัวยอยักษ์ข้างบนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วลงมาที่รอเรือ หลังจากนั้นก็มาคัดลายมือตรงที่คำว่า ยักษ์ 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 เรือ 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 เมื่อคัดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆมาระบายสีตรงที่ยักษ์นี้นะคะ รูปยักษ์นี้เลย แล้วก็รูปเรือโดยระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆเก็บเข้าแฟ้มผลงานเลยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ